ทุกคน วันนี้หนูนามาหาคุณยายอีกแล้ว ไปดูซิวันนี้คุณยายจะบ่นอะไรหนูนา ไม่ได้มาหาท่านหลายวันมาก คือต้องบ่นแน่ๆแหละ วันนี้ก็เลยเอากล้วยบวชชี ที่เป็นกล้วยบวชชีนมสดนะคะ มาฝากคุณยาย เมื่อกี้เราไปวัดมาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาหาคุณยาย เอาขนมให้คุณยาย จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นอนอยู่ค่ะทุกคน กำลังนอนอากาศดีไงคะวันนี้ รักก่อนเรา
เมื่อวานมีผู้ไปหาเธอบ่ ได้ยินข่าวบ่
ข่าวว่าหยัง
มีผู้ไปหาบ่เมื่อวาน
ผู้
มีคนไปหาไหม
อ๋อ ใครอะคะ
พากันไปยังเมื่อวาน
เมื่อวานไปไหนกัน
อ๋อ เมื่อวานพาคุณขับรถไปหาหมอค่ะ คนขับรถเขาเป็นภูมิแพ้กำเริบ คุณยายไปเหรอ
ไปแล้วตัวไปถามหา ถามท่ง ถามท่งก็บ่ได้เรื่อง
ฮะ ตกกระจายหมด ไปแล้วไม่เจอหนูเหรอคะ
ไม่
โอ้
ถามไม่รู้เรื่องเลยแม่อุ้ม
โอ้ ไปหาที่บ้าน ไปหาที่บ้านแล้วไม่เจอ
จัก เอากล้วยไปสองหวี บัดนี้เพิ่นได้แต่งไปอันไว้ของเพิ่นต่างหากหวีหนึ่งตั้งไว้หั่นกับหม้อ
บนมีการ น้อยใจ น้อยใจ
เอาหม้ออันใส่น้ำกินมานั่นล่ะไปให้
เดี๋ยวง้อก่อนนะทุกคนนะ ง้อก่อนนะ
แม่เธอก็บ่อยู่
ปิดคลิป